สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พามาชมซุ้มองุ่นนะคะ ที่ทำไว้หน้าบ้านเนี่ยค่ะองุ่นนะคะเนี่ย แต่ว่ายังไม่เต็มซุ้มเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่ายังเลี้ยงกิ่งไม่ดีพอนะคะ แต่ก็ออกลูกมาให้กินเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ จะเป็นองุ่นญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะมีองุ่น อะไรนะยูเครนนะคะเนี่ยค่ะ ออกแล้ว อันนี้ก็ทำการห่อช่อไว้นะคะกัน เนี่ยค่ะ เพื่อกันนกกัน แมลงนะคะ เพราะว่ากำลังเริ่มลูกเริ่มโตแล้วนะคะ ก็กันนกจิกกันแมลง เนี่ยค่ะ ยังเหลืออีก สี่ห้า ช่อมุมนี้อะค่ะ ยังไม่ได้ห่อนะคะ ห่อบ้างบางส่วนเหลืออีกสี่ช่อนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยห่อนะคะ ให้เขาติดลูกดีๆก่อน เนี่ยค่ะ ที่ซุ้มนี้ก็น่าจะมีประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า พวงนะคะสำหรับองุ่นที่ปลูกนะคะ อันนี้พามาดูนี่ค่ะ ไส้อั่วนะคะทำครั้งแรก เนื่องจากว่าไส้เนี่ยเขาน้อยหรือสั้นเกินไปนะคะ แล้วหมูเนี่ยเยอะเกิน พออัดอัดอัดเข้าไปไส้มันบวมค่ะ พอถึงเวลามาย่างก็เลยแตกเป็นแบบนี้ค่ะ อยากกินก็เลยลองซื้อซื้อไส้ซื้อหมูมาหมูสับนะคะ มาย่าง เองนะคะเนี่ยค่ะ ครั้งแรกเลยไส้อั่ว ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้ติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ แล้วก็จะแวะไปทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ